นี่คือแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่กูก็ได้ไม่ต้องให้แม่ยอมถ้าตาพี่ลงแล้ว แต่ฉันจึง ไทยไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ไทย เฮ้ยมีธงชาติไทยด้วยอ่ะบ้านนี้ ไทยพ่อกูอยู่กูกูได้แค่ตรงนี้ให้เจอจำถ้าเพียลงแล้ว ฟ้า ไทย
อะไรนะ
อร่อยมาก
ว้าว <laughs> แล้ววิวเป็นไงบ้างคะที่นี่ ไหนดูซิอืม
ฟ้าไม่เคยมีจริงให้คนเข้ามาไม่จริง หนังฟ้าไม่เคยมีจริงให้คนเข้ามาไม่จริง ฟ้าให้เราฉันชอบชอบเธอสดใส ชอบเธอสดใส ใจเจเจ ไป ฟ้าไม่เคยมีจริงให้คนเข้ามาไม่จริง ทำอีก ป้าอยู่ไหนอ่ะ แม่ป้าอยู่ไหน
อืม บอกคิดถึงมาตลอดทางเลย
ถึงจังเลย เป็นไงลูกแข่งเสร็จหรือยังกีฬาหืม
เคยเสร็จแล้ว
ชนะไหม
ชนะ
เก่งนะ
ตอนตอนน้องไปตอนน้องกำลังขับรถไปหาป้าธงชาติไทยเป็นเป็นทั่วโลกเลย
อืม เป็นทั่วโลก
ถึงทั่วโลกเลย
ดูนะ
เออ
นี่
ดีจัง
แล้วก็ทำอันนี้รู้ไหมอันนี้เขาไว้ทำอะไร
เอาไว้ทำอะไรคะ เอาไว้เก็บเหรอ มันจะไม่ทิ่มตาน้องเหรอ อุ้ยดีจังมีที่เก็บด้วย อืม
นี่
อุ้ยน้องหนาวจังน้องไม่หนาวเหรอ
อุ้ยเย็นดีมากเลย
นี่ นี่เราก็สามารถทำแบบนี้ได้
อ่า โอ้โห อุ้ยน้องหาย
ไก่
น้องหาย
นี่ ก็จะได้ไม่หนาว
<laughs> เออดีจัง
เท่อะน้องเนาะ
เท่มาก
อ่ะ อ่ะ แม่ใหม่กับป๊าตบมือน้องอ่ะ
ค่ะ เย่
ไฮไฟเหรอ
อ่ะป๊าตบมือ
ไฮไฟเดี๋ยว เดี๋ยว มาปั่นผ้าไว้ ลืมเลย มันคิดเลยมันเย็นเงียบ
น้องสร้างอะไรคะ
สร้างฝา
โอ้
เอาอีกดิ เอาอีกอีกดิอีกดิ เท่าเห็นไหม ดูดูดูบ้านป้ามีธรรมชาติมีต้นไม้ บ้านน้องตาย
ก้อนหินสวย
แบบนี้ ต้นนี้ต้นไม้ เดี๋ยวรั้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 วบ้านป้าต้องมีต้นไม้ด้วย เดี๋ยวโอ้โหแล้วนะ ให้ตัดสินให้ตัดสิน
สวยกว่า
ให้มาตัดสินนะ
แม่ใหม่ดูก่อนนะ
เออให้กรรมการ
ฝั่งนี้ของน้องใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ให้กรรมการตัดสิน
ของน้องเป็นคอนเซปต์อะไรคะ
เป็นเป็นแบบหอยแล้วก็ก้อนหินสวยๆค่ะ
อ่า มันเจ็บอะไรอ่ะ
อันนี้คือปราสาทเหรอ
ใช่เอาเหลือหินสองอันจะไปเอาก่อน
เออ
อ้าวยังไม่เสร็จเหรอ
ไปหาหินสองอันค่ะ
โอเค
นี่ของได้มาสองอันแล้ว
โอเค ของน้องของน้องยังทำไม่เสร็จเหรอ
เอาไปสวย อีกลงอีก
<laughs> กรรมการตัดสินใจลำบากมากเลย <laughs> แล้วเอาไปคุมไว้ทำไมล่ะ
ยังไม่เปิดตัวไงยังไม่เปิดตัว เดี๋ยวลองรู้ ยังไม่เปิดตัว
น้องมีความเห็นว่ายังไงบ้างคะ
อ่าแต่นะ
ค่ะน้องสวยค่ะ
แต่ พอ
<laughs>
นี่ ลองดู
เนาะ
ลองดูของน้ำมูลค่ะ
ของน้องมนใช้วัสดุจากอะไรบ้างคะ
ของปลาสวย
ทำมาจากอะไรบ้าง
สิบเท่าเลย
ทำมาจากอันนี้แล้วก็แล้วก็เห็นแล้วก็
<laughs> เอาพูดใหม่ ทำมาจากอะไรบ้างนะ
แล้ว ทำมาจากดอกไม้แล้วก็เห็น
อ่า
อ๋อ
แล้วก็พวกพวกเปลือกหอยอะค่ะ
โห
เอาแล้วแล้วแล้วคุณคิดยังไงคุณเอาหอยเข้ามามาทำพื้นมาปูพื้นเหรอครับ คุณทำไมเอาหอยมาปูพื้น
อันนี้เป็นในโซนก็เห็นอันนี้คือโซนหอย
ครับ
อืม
ไม่มาอะไรอ่ะ
แล้วน้องคิดว่าของป๊าสวยไหม
สวยครับ
ไม่สวย แล้วก็ของปลาเนี่ยไม่มี
<laughs> อ่ะพูด
อันนี้เป็นห้องครัว
ไหน
เนี่ยสามแม่ครัวไง
<laughs>
ห้องครัวป้าอิ่ม แล้วก็เปิดไฟ แล้วก็เปิดเปิดไฟวิ่งออกก็มีไฟแล้วก็ย้ายครัวมาไว้นี่ แล้วก็เวลากินข้าวหิวข้าวก็มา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 ที่กินที่สามแม่ครัว
เออ
แล้วก็ แล้วก็มาทางนี้ก็ มากินมะม่วงเออแล้วก็ขึ้นแล้วก็เดินขึ้นบันไดมาเนี่ย
ใช่ไหม ใช่ไหม
บันได
อันนี้ทางเดินสวนหลัก
เออ
อ่า
น้อง แล้วก็แล้วก็เดินไปเสร็จเสร็จแล้วก็เดินขึ้นไป
ขึ้นไปทำอะไร
อืมเป็นทางเดินที่มั่นคงมาก
ทำไมของน้องมีแต่มดอ่ะ
แต่
ใช่ของน้องมันไม่สวยไงมดก็เลยเคลียร์จากการ
มดมันมากับดอกไม้ดอกไม้มันหวานไง
มดก็เลยเคลียร์ให้
แต่อันนี้อ่ะมันเป็นสัตว์เลี้ยงของน้องที่อยู่บนต้นไม้อ่ะ
เวรกรรมกู
<laughs>
ไปได้
อ๋อที่แท้ก็เป็นสัตว์เลี้ยงของน้องนี่เอง
เออ
ใช
โหน้องมีสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอ
่
น้องเลี้ยงมดเหรอ
ได้เปรียบป้านี่หว่า
ใช่
อือหือ
เก่งมาก โอ้โหเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส
<laughs> เห็นไหมรักโลกไหมล่ะเนาะ
เปลี่ยนเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส
ลดโลกร้อนเนาะ
ใช
อันนี้ใช้ไฟฟ้าเปลืองทรัพยากรของโลก
่ ใช่ของน้อง
แต่ของป้ามันเท่
แล้วก็ ของน้องเป็นสัตว์เลี้ยง
อย่างป้ามันเท่
ใช่ของน้องเลี้ยงสัตว์แล้วก็ใช้วัสดุที่มาจากธรรมชาติ
อ่ะ โชว์เลย
เลือกแล้วนะ
แทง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 
แทนแทนแทน แทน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 ผู้ชนะคือ
แทงไม่ใหม่เอา
น้องน้ำมนต์
เย้
รับรางวัลเลยค่ะ
แล้วรางวัลคืออะไร
เอาเปลือกหอยไปกินยี่
ต้นมะม่วงหนึ่งต้น
ยี่
<laughs> รางวัล
สวยงามมากต้นมะม่วง
อันนี้ของป้าน้องไม่เราไม่เอาน้องให้ป้า
ไม่ใหม่ขโมยของป้าไปอ่ะ
น้องให้ป้า
ใช่ขนาดป้าก่อกำแพงไหมยังข้ามเอา
<laughs>
อันนี้
สวยอ่า
อร่อย
ได้
อ่า เอาสวยแล้วลูก
ปู่ให้ร้อยคะแนนแล้วต้องถามย่าแล้วย่าให้กี่คะแนน
แจ๋เลยเหรอ